สวัสดีครับ ในคลิปนี้ พี่จินก็จะอธิบายความเป็นมาของพระคาถาและเวทมนต์คาถาต่างๆ มันเป็นวิชาลึกลับที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยอาณาจักรสุโขทัย ถ่ายทอดมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ถ่ายทอดมาที่เรียกว่ามุขบาท จำเป็นอยู่เองปากต่อปากนะครับ ต้นฉบับอาจจะเป็นภาษาพราหมี ภาษาปัลลวะบาลีสันสกฤต อักษรธรรมอีสาน อักษรธรรมลานนานะครับ ถ่ายทอดมาอาจจะมีการคลาดเคลื่อน อย่างในชาดก อาจารย์